จับตัวยิงด้วยขวายังติดบล็อกอยู่แล้วยิงติดบล็อกอีกทีหนึ่ง ยิงกันต่อ
สวัสดีครับเพื่อนๆ What Is Shoe ครับ เมื่อเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยทางเพจของเราเนี่ยมีโอกาสได้ไปร่วมงาน Scuff X Exist สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด Sit the Future ครับ เป็นงานเปิดตัวรองเท้ารุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Exist ครับ แบรนด์ไทยที่ดีไซน์ล้ำสมัยมากๆกับรองเท้าภายใต้ชื่อรุ่นว่า Kinetic Flash ครับ ภายในงานเนี่ยมีซุ้มกิจกรรมมากมายให้ร่วมสนุกชิงรางวัลกันครับ แต่ว่าไฮไลท์ของงานก็คงหนีไม่พ้นการเนรมิตสนามสตรีทฟุตซอลขึ้นมาครับ เพื่อให้เยาวชนเนี่ยได้ร่วมทำการแข่งขัน แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีครับ อีกไฮไลท์คือการนำนักสตรีทฟุตบอลกับนักฟุตซอลแถวหน้าของเมืองไทยเนี่ยมาปะทะกันเป็นการคืนกำไรให้กับเยาวชนที่มาร่วมงานได้ดูกันครับ
โอ้โห เอาละกิรติครับ เออ โอ้โห ลักไก่ ครับ ครับโอ้โหโดดเด่นไหวครับในวันหนึ่งศูนย์ครับผ่านไปหนึ่งนาทีครับ โอ้โห เอาแล้ว เออ เออ โดนสักดากหนึ่งเถอะเออ สักดากหนึ่งเออแหม เอา ยังไงดีครับกิรติ โอ้โห หมุนเนี่ยครับนี่ขนาดหมุน สามร้อยหกสิบ องศาทรงผมนี่ยังไม่กระดิกฮะ โอ้โห เกี่ยวแบบนี้ เออเอาบ้างเลยขอ บ้างเลยเออเออสุ่มสี่สุ่มห้าไปก่อนเฮ้ยเออทำไปก่อนเอาเอาเอา โอ้สุ่มห้าไปก่อนเฮ้ยเออทำไปก่อนเอาเอาเอาโอ้ยังไงดีครับโอ้รอ แล้ว เรียบร้อย
สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนนะครับ พี่ๆน้องๆ แล้วก็น้องๆนักกีฬาจังหวัดนนท์ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่ได้มาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ผมก๊อฟธนวัฒน์กลิ่นช้างนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเอราวัณเอ็กซ์ปอร์ตนะครับ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัว Exist ตัวใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางพี่ๆ Exist นะครับ ที่ไว้ใจให้เราได้เปิดตัวสินค้าที่มีคุณภาพอีกแบรนด์หนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับในนามของร้าน Soccer Club นะครับ ที่ทุกท่านรู้จักนะครับ ก็เราถูกจัดตั้งมาเพื่อที่เป็นคลับสำหรับคนที่พูดและรักในสิ่งเดียวกัน นั่นคือรองเท้าฟุตซอลและฟุตบอลนะครับ ก็แน่นอนว่า สิ่งที่ผมจะทำต่อไปก็คือจะพยายามทำให้เราใกล้กันมากขึ้นนะครับทำให้เราได้เป็นคลับที่ได้แลกเปลี่ยนความรู้ด้านรองเท้านะครับ ได้มีกิจกรรมร่วม try on สินค้าในแบรนด์ต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการสร้างแรงบันดาลใจต่อไปให้กับน้องๆเยาวชนทุกท่านนะครับ
แบรนด์ของเรานั้นมีการผสมผสานนะครับวัตถุดิบ แล้วก็โครงสร้างที่ทำให้เกิดความคุ้มค่ากับตัวผลิตภัณฑ์มากนะครับเท้ารุ่นใหม่รุ่นนี้ถือเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของ Exist โดยจริงนะครับ งานในปีนี้นี่นะครับแคมเปญเปิดตัวเนี่ยเราใช้ชื่อว่า Seize the Future นั่นก็คือการที่พยายามจะยึดจับอนาคตเนี่ยเอาไว้ในมือเราก่อนที่มันจะเดินทางมาถึงนะครับ อันนี้จะเห็นได้จากรองเท้าฟุตซอลรุ่นใหม่ของเรานะครับ ที่ใช้ชื่อว่า Exist Kinetic Flash นะครับ ซึ่งรองเท้า Exist Kinetic Flash เนี่ยนะครับมีจุดประสงค์นะครับในการออกแบบที่ชัดเจนนั่นก็คือการต้องการที่สร้างความกระชับในการสวมใส่ ให้กับนักกีฬานะครับ โดยที่แค่ความกระชับในการสวมใส่ เพื่อให้รองเท้าเป็นหนึ่งเดียวกับเท้าของนักกีฬานั้นยังไม่พอครับ ยังต้องมีองค์ประกอบย่อยๆอีก สาม ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือเรื่องของ Easy Fit Easy ก็คือเราสามารถใส่รองเท้าตัวนี้ได้ง่ายด้วย สอง ก็คือ Instant Fit Instant Fit เนี่ยเป็นความฟิตความพอดีที่สามารถสร้างได้ตั้งแต่ เราสวมใส่ครั้งแรกนะครับ ส่วนที่ สาม คือ Excellent Excellent นั่นก็คือหมายความว่าความกระชับในการสวมใส่อันนี้จำเป็นจะต้องสร้างคุณภาพการในการเล่นที่ดีให้กับนักกีฬาด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับรวมอยู่ในตัว Exist Kinetic Flash ในปีนี้ของเรา
สวัสดีครับ ผมธนากูลวิเชียรกุลครับสโมสรการท่าเรือครับ
ก็ต้อง Exit Exit Thailand เนี่ยแหละครับ ตอบโจทย์มากที่สุดแล้วครับ ครับผม
เอาสัญญาไปสิบปีครับตอบอยู่เป็นครับประสบการณ์ในเวทีของฟุตซอลไทยลีกแล้วก็ประสบการณ์ที่เมื่อได้รับการเรียกให้ติดทีมชาติเนี่ยมีความรู้สึกยังไง เพื่อที่จะได้เป็นส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนทั้งในไลฟ์ทั้งในงาน ว่าวันหนึ่งเผื่อจะได้มายืนตรงนี้เหมือนฟลุกครับเชิญครับ
ครับ ก็ เวลาซ้อมเวลาเล่นลีกก็ตั้งใจครับทำให้เต็มที่ เต็มที่ไปกับมันครับ แล้วสักวันมันก็จะเป็นวันของเราครับ